ค่ะ สวัสดีค่ะ เริ่มแล้วค่ะ วันปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ ใครมาเนี่ย ดู ใครน่ะ เฮ้ย ใคร ใคร ใครมา รัตนาพรเหรอ เสา มันเสาไปแล้ว
ไปเถอะ
อะเออ
อุ้ย อุ้ย
มาแล้วเด้อ
เด้
มาแล้วพี่น้องครับอุ๋งอิงมาแล้วครับอุ๋งอิงออกแล้วนะครับผม
อมาแล้วเด้อมาแล้วครับ อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงมาแล้วพี่น้องครับสวัสดีนะครับสวัสดีโอ้ยขออภัยตะกี้
อุ๋งอิงมาแล้วนะครับผม กสดี อีกครับครับ เอ้ยครับผมขออภัยอะไรครับ
ขออภัยตะกี้ไม่หมดแบต
แม่นครับ
ผู้ใดเตะปลักไฟบัวบางหนึ่ง
อุ้ย
ใช่
โอ้ยนะพี่น้อง
เออเปียก
ขี้ตม
นะครับ
เปียกเลยครับขี้ตมครับขี้ตมดี
ถึก ขี้ตม
ขออภัยนะครับตะกี้ไฟดับนะมันกดไฟดับนะ
ไฟดับไปเมื่อกี้นะครับผมโอ้
ปาด
ตอนนี้
โหเสียใจ
เว้าจน
มาแล้วครับ
มากเลย
ว่าอั่น
มาแล้ว
นะครับผม
ทานไหมเบิดเนาะ
มาแล้ว
แม่นครับ
มาแล้วกับแมวล่าเช่นเคยนะครับ
มาแล้วกับแมวล่าเช่นเคยครับ
ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้าเขาคุ้มด้วนๆนะครับร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับ
สองคนเช่นเคย แม่นครับผม
พี่น้อง
อะนะครับผมอะสองคนครับ
มาได้แต่สองคนนั่นแหล้วผู้อื่นเพิ่นมามาดิ
สสองคน แม่อะก็จะให้ให้น้องอุ๋งอิงนะครับพูดคุยกับ
ครับ
FC ทักทาย FC หน่อยนะลูกนะ อืม
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่
ค่ะ
FC ทั้งไลฟ์สดนะคะ
ค่ะ
ในช่อง
แม่นครับ อ่าสาวน้อย
สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ
เพชรบ้านแพงไลฟ์ ไลฟ์ครับ
การแมวล่า
แสดงสดนะครับแม่กับรายการแมวลาครับ
รายการแมวล่ะ
พี่น้องเขา
เขากลุ่มนะคะได้ผู้ใดที่มาหนางานมาไหนนะคะตอนนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งมากค่ะ ไม่มีฝนนะคะ
ปลอดโปร่งมากครับผม
แม่
กับน้องได้บอกแล้วนะครับผมเนาะครับ อย่าโอเอลังเลใจนะครับ ผมรีบซื้อบัตรจองตั๋วมานะครับ วันนี้เรามีวัวหลังอ่านอยู่สี่ตัว
มั่วแม่ใครมา
เมียง้อเมียใครผมครับผมเนาะน้องว่าเมียใครผมด้วยพี่น้องเด้อ
งัวแม่ใคร
ว่าแม่ไข่นี่พร้อมคลอดป่ะครับ
พร้อมกอดป่ะผมไปร้องไม่อีกตัวหนึ่งนะนะครับเนาะเกิดกับทักทายพี่น้อง FC นะครับที่อยู่ในไลฟ์สดอยู่ในตอนนี้นะครับ ทั้งสองช่องนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับยูทูบเบอร์ JO1 JO2 JO JO2 นะครับผมสวัสดีทุกท่านด้วยเนาะ
เข้ากลุ่ม
ให้
โอ้ย
ได้เลยค่ะ
เราทั้งเนี่ย
พิธีกรยังเบาขึ้นลิ้นพันกันว่าสัน
เข้ากลุ่มตอนนี้ยังทันค่ะบัตรสองร้อยสามสิบสี่บาทค่ะ
ไอ้ยังบ่สวงกันบ่ขึ้น
เหมาเหมาสองวันค่ะ
ไปใส่มาเมื่อคืน
ขึ้นในนอน
หรือว่าแค่มื้อนี้หนึ่งร้อยสี่สิบ
พักผ่อน
อ๋อที่
เก้าบาทค่ะ
ครับนะนะขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านเลยนะครับผมที่ให้การติดตามเด้อนะครับฝากซื้อบัตรจองตั๋วมาพี่น้องหน้างานก็รีบจัดจองจัดหาที่นั่งนะครับผม
ทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจค่ะ
ถ้ามาถึง นี่เนี่ยเนี่
ครับ
ของแท้
ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่รถขนงัวมาแล้วพี่น้องรถขนงัวมาแล้ว
มาแล้วครับมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วแมวละ
ใส่คือเห็นแต่คน
นี่
อะ
พูนพูน
นะฮะ
เอาบ่
พูน
พี่ครับพี่
งัวที่เขาสิแจกมือนี้ครับพี่น้องเบิ่ง
คนละขั้น
นะ
มาแล้วนะครับมาแล้วนี่
มาแล้วครับพี่นะครับ เปิดตัวเปิดตัวอย่างเป็นทางการ
นี่ร้อยสี่สิบเก้าบาทคุ้มบ่พี่น้องก็ได้งัว
ท่านจะได้แบบ
ม
คุ้มบ่
นี้ครับ
ีก็เป็นตาซอยจูแสบ
ว้าย
เฮ้ย
ว้า
ใส่จุเนี่ยใส่จุมานะอันนี้รีบเข้ากลุ่มเลยนะครับ พี่น้องนี่งัวเขาจะได้รุ่นรางวัลกันนะครับ
นะครับผมรีบๆเข้ากลุ่มเลยนะครับผม นี่นะครับพี่น้องครับเป็นจังไงครับ ผมไม่ได้พูดเล่นนะครับ ผมผมบอกแล้วครับเล็กๆไม่บอสโจนะครับใจใจทำนะครับ
ครับ นี่แหละง่วแม่ไข่มาแล้วพี่น้องง่วแม่ไข่
เออ แม่ครับผมหลังอันหมดทุกตัวครับพี่พี่นี่นี่อันนี้อัน ครับนี่นี่เห็นไหมผมบอกแล้วนะครับ
เปียกเปียกๆไปเข้าร่ม
เออชิโก้อันนี้ชิโก้นะครับ ผมจมูกเผือกด้วยเฮ้ย
เอามันหันดัก
เอาไว้ไม่สั่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สีเงาเลย
เฮ้ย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 คือไปใกล้แท้
นี่แหละครับรางวัลที่เราจะได้ลุ้นกันหมื่นแรกนะครับผู้ใดเข้ากลุ่มหรือว่ามาหนางานก็จะได้ลุ้นนี่ละครับงัวมาแล้วครับมาแล้ว
เที่ยว แม่ครับมาแล้วเนี่ย
กลุ่มปิด149 บาท ถ้าเป็นหนางาน
ใช่ครับ
140 บาทครับพี่น้อง
แม่ครับรีบๆกันเข้ามา
ได้ลุ้นทุกบัตรทุกใบนะครับ
แม่ครับ กติกาง่ายๆกติกาเดิมเงื่อนไขเดิมนะครับผมถ้าเข้ามาในแฟนเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับกดเข้าไปเล็กกดลิงก์เข้าไปเล็กนะครับพี่น้อง
แมน ครับ ตอนนี้รีบๆเลยนะครับรีบเลยพี่น้องท้องฟ้าปลอดโปร่งท้องฟ้าปลอด
สำหรับเวทีเครื่องเสียงตอนนี้เสร็จแล้วค่ะ
ท้องฟ้า
โปร่ง
ท้องฟ้า
อืมนะฮะบ่มีฟ้าบ่มีฝน
คนละภาษา
ไม่มีแน่นอนครับผมสำหรับคืนนี้นะครับ ผมยิ่งยิ่งใหญ่อลังการนะครับ ผมกับผลงานโชว์นะครับพร้อมเปิดตัวนะครับ ผมพระเอกอย่างเป็นทางการพระเอกหนุ่มเสียงสักการะนะครับครับ
ครับ
ผู้สาวแกงว่ะ
เสเส
กูสาวแกง่ว
มาโทษ
กูสาวแกง่ว
กล้องซุ่มซุ่มซุ่มเข้าไป
กูสาวแกง่ว
พูดอะพี่เฮ็ดคือแท้พูดอะเจ้าของมาอยู่พุ่น
ขอมันจะ
ปาด
โอ้ย
โอ้
ไม่เห็นเสียงคือแท้
สดๆครับงัวเป็นๆแงะงัวเอ๊ะ
ตอนนี้ง่วงที่ทั้งรถเท่าหาตัวนะครับห้าตัวแต่เมื่อคืนนี้จับไปแล้วหนึ่งตัว
งัวหันใจอยู่งาบๆนี่แหละครับนี่เข่ากลุ่มเลยเลยครับ
ก็คือเหลืออีกสี่ตัว วันนี้เราจะได้ลุ้นครับหน้า
เอ้า
อาจารย์
งานสองตัว
ผมบอกเฮ้ย แม่นบ่
เดี๋ยวจะให้น้องไปพักผ่อนก่อน
ฮะครับ
รุ่นในกลุ่ม
ครับ
ให้น้องไปพักผ่อน
เหมามันบ่
คืองัว
ก่อนนะครับ
ครับเดี๋ยวเราเอาไปขอโฮมซะก่อน
ล้วนๆเลยบ่มีควายปน บ่มีควายปนเลยวัวล้วนๆไม่มีควายปน
เอาไปขอโฮมซะก่อน
เออ
มือนี้มันลุ้นนะครับว่าน้องอุ๋งอิงเราจะมีโชว์สวยๆอะไรฝากพ่อพ่อแม่แม่
ซื้อให้นะ
FC
หมายถึงรุ่นได้แต่กลุ่มกลุ่มเหมามันบ่เนี่ย
มันลุ้นพระเอกออฟสุรพลเฮาสิมีโชว์
แมนแมน
แสดงว่าถ้าพี่น้องกี่เบิ้งขึ้นนี่
อย่างมาฝากพี่น้องเฮาแน่
อยากลุ้นวัวก็คือซื้อสองสามสี่เบิ้งเมื่อวาน
นะครับเขาคุ้มตอนนี้ยังทัน
แมน
นี่ได้พร้อม
นะครับ
ถูก
เอ
หลังจากที่พี่น้องเเข้า
อ อยากเบิ่งแต่มือนี่ก็ร้อยสี่สิบเก้าหักบ่ได้งัว
เอากุ้มไปแล้วนะครับเดี๋ยวแอดมินเขาจะส่งลิงก์อีกเทื่อหนึ่ง
คันอยากได้งัวคือสองสามสี่
จับมาครับนะครับผมมาเข้า
ได้งัว
น้ำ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 กัน
งัวล้วนๆไม่มีควายปน
เราไปดูบรรยากาศพี่น้องเรากำลังหลั่งไหลเข้ามานะครับ พี่น้อง FC กำลังมาปูสาดปูเสื้อผ้า
อ่า ผมเป็นงัวพลาสติกเด้
เออ
ตอนนี้น้องอุ๋งอิงนะครับก็
แม่นพอ
แมนบ่แม่น
ครับ
เดินทางมาถึงหน้างานหน้าเวทีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
งัวกระดาษ
ตอนนี้น้องก็นะครับกำลังจะเดินทางไปทักทายคุณพ่อคุณแม่ที่เดินทางมาจากไกลสู้ไกลเพื่อมาให้กำลังใจ
สุดยอดเลยครับ กะหนังนโยบายเก่านะครับรับซื้อตัวละสามพันคือเก่า
นะครับผมสำหรับน้อง
นะครับ
นี่แหละคือความน่ารักนะครับมาน่ารักของ
งั้นผู้ใดเอากลับบ้านบ่ได้ก็อยากให้ติดต่อผมเลยเลย
เพื่อนเขาเจ้าถามอยู่นี่แหละ
น้องอุ๋งอิง
ใช่ครับ
ว่าเปลี่ยนเป็นเงินได้บ่พะนะก็เลยว่า
เพชรบานแพงมาฮอดแล้วพี่น้องอยากถ่ายรูปหรือว่า
ได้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 
ได้เนาะ
สามพัน
อยากสิสัมผัส
โอ้คือหากินง่ายแท้
ตัวจริง
บ่
ๆ อยาก
เอาตัดจบไหม
เอาเอาหมายถึงว่าแหมเขาเสียว่าไปพักผ่อน
ครับสวัสดีครับพี่เดช
เขาจะเอาง้อไปพักผ่อนมามันอีหลาพักผ่อน
เดี๋ยว คือสิ
พวกเราไปพักผ่อนไหน
คือสิราคามีแตภาพ
พอพอ
อีหลาว่าท่านหอด
ใครเนี่ย
เอาก็คือพอซื้อแล้วปั๊บก็บอสโจตั้งซื้อให้เลยแล้วก็ไปไว้หลังบ้านคือเขา
ยามเวลาพักผ่อนตอนนี้นะ ถ่ายรูปกับ FC สักก่อน
โอ้ทางงานกันเป็นทีมบ่
แม่นอันนั้นมีบุญเด้เออ
เออ
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยต้องไปคิดซื้อ
นี่นี่นี่บางหลายคน
หาซื้อบ่
เอาตะกี้มี
เออ
สวิโอ้ข่อย
ตะกี้มี FC ถามซื้อเสื้อน้องอุ๋งอิงหน่อย
มีส่วนแบ่งวะเนี่ย
เดี๋ยว
ตัวไหนล่ะ
ตั้งแต่วัดตั้งแต่หยังเขาเจ้าก็มีเจ้าก็ได้ก็เจ็ดสิบสามสิบบ่
ตอนนี้มีขายไหมลูก
เออ
ใส่ใส่คนที่ถามหาเสือ
ยังก็ยี่สิบหกสิบสี่สิบ
เอาไปไม่ไม่
น้องอุ๋งอิงนะครับมีมีกล่อง
หาเงินเขาบุญแม่ยังก็หาเงินเขาวัดแล้วก็
เออ วัดเครื่องหนึงกรรมการเครื่องหนึง
นี่ค่ะเสือหนางานมีด้วยค่ะ
เออ
ตัวละสี่ร้อย
มามาไอ้
ถ่ายคลิปหลายจนจ้อยหมดหรอ
ค่ะ แต่ถ้าสั่งซื้อ
นี่
เอาไปบ้านไปไหมไหม
ออนไลน์จะสี่ร้อยสี่สิบเก้าบาท
ถ้าในออนไลน์ 449
แม่ละกันวันนี้มีบัตรบัตรงานวันที่
สุดยอดเลยครับนี่ บรรยากาศหน้างาน
วันนี้มีบัตร
นะครับ
งานวันที่สามสิบ
งานวันที่ 30 ด้วย
ครับ
สามสิบเป็นงานกฐินที่บ้าน
ครับงานบุญกฐินนะครับนอกวันที่ 30 นะฮะสำหรับท่านใดที่มาถึงแล้วนะครับ ผมอยากได้บัตรอ่าและอยากได้เสื้ออ่าสำหรับของน้อง
นี่มามา อันนี้นี่คนอยากได้เสื้ออยู่นี่นี่
อุ๋งอิงนะครับ
ที่อยากได้เสื้อเพิ่นมาอยากได้เสื้อนะครับต้นบาท
ตัวละสี่ร้อยจ้ะ
400 ครับผมตัวละ 400
อ้าวกำลังเทสระบบเสียงแล้วครับ ครับ แดดมีแดดอยู่
และตอนนี้ครับผมรีบๆกันเข้ามานะครับ
นี่นะครับมาถึงก็เอาหนึ่งตัวนะฮะ
รีบเรียกกันเข้ามาเลยครับผม149 บาทนะครับผม149 บาท
ระบบเสียง
สุดยอดนะครับผมกับพี่มหาศาลเปล่า
โอ้ได้ยินมาแล้วเสียง เสียงลำโพงกบเบิ้ลหรอ
ได้ยินได้ยินครับ
ฮะ
เราจะไม่ได้ยินแต่ว่าในไลฟ์สดได้ยิน
ครับโอ้ตอนนี้กำลัง check sound นะครับกำลังเช็คระบบ
โอ้ยแสบดากขนาดครับพี่น้องครับ
การรบกวนจักหน่อย
ฮะ เอา <laughs> ไปเบิ่งปฐมบสวนนะสันไปข้าวเดียว
เราก็พร้อมทุกระบบพร้อมทุกระเบียบนิ้ว เพื่อที่รับใส่พ่อแม่พี่น้องเฮา
เอาเขากลุ่มยังทันครับพี่น้องครับ
ทุกระเบียบนิ้วเลยนะครับ ตอนนี้เราพร้อมเต็มที่ รีบรีบเริ่มกลุ่มนะครับ 49 บาทพี่น้อง 149 บาท
บ่มี ไปเข้าเลย
อย่าไปเชื่อคนอื่นนะครับผมอย่าไปเชื่อคนอื่นอยากให้ทุกท่านมา
เอาโอเคครับคลิปนี้ฝากพี่น้องครับนี่อยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกคนทุกคนครับ